สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นจะมาแนะนำเกมอ่า Counter Strike Go หรือว่าชื่อเต็มว่า Global Offensive นะครับผมนี่ นี่คือกล่องนะครับผมทำความเข้าใจกันก่อนนะผมว่าตอนนี้อาจจะสับสนกันได้ว่า Counter Strike เนี่ยตอนนี้มีอยู่ สอง เจ้าที่ทำการตลาดในบ้านเราในตอนนี้ก็คือ Counter Strike Go ตัวนี้ตัวนี้เป็นของ Valve นะผมให้บริการในประเทศไทยโดยอ่า eClub ร่วมมือกับ Golden Soft นะครับผม อันนี้คือ Counter Strike Go ส่วน Counter Strike Online ที่มีคุณอ่างเถิดเทิงฮะอ๋ออ้าวเอาเอิร์ดไออินนี่คือ Counter Strike Online ซึ่งให้บริการโดยบริษัท Asiasoft Corporation จำกัดมหาชนอ่าเป็นเกมของฝั่งเกาหลีฮะ เป็นเกมของอ่าค่าย Nexon นะผม แต่มันก็คือ Counter เหมือนกัน โดย Counter Strike Online เนี่ยจะอ่าอารมณ์คล้ายอะไรนะอ่า ซี เอส หนึ่งจุดหก นะครับผมอารมณ์นั้น แต่ตัวนี้คือเกมใหม่ถอดด้ามของทางวาวเลยนะครับผม ล่าสุดที่แว่นพูดอยู่ตอนณตอนนี้ทีมใหญ่ๆ ก็เข้ามาร่วมจอยเกมนี้กันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Navy Fnatic ก็มีคานก็เริ่มเล่นละ Get Right ในทีมนิฟก็เล่นอ่ามีอะไรวะ
เมาส์สปอร์ต
อี เอส ซี Mouse Sport นะครับผม
เยอะแยะครับ
ก็ถือว่ามันก็การตลาดแหละ <laughs> แอบแอบถามมาก็คือพวกทีมใหญ่เขาก็รู้กันดี แล้วท้ายสุดพอเกม Counter Strike Go เปิดตัวก็มากันหมดนะครับผม อันนี้ซื้อเท่าไหร่นะตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็ได้แผ่น ดี วี ดี Client มานะครับผมพร้อมกับโค้ดซึ่งอยู่ข้างหลังนี่แฮะแหมแวบแวบก็เอามา regis ผ่านอ่าโปรแกรมที่ชื่อว่า Steam กันได้นะครับผมเอ่อโอเค เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์คร่าวๆของเกม Counter Go กันนะครับผม จ่ายตังค์แล้ว อัปเดตแล้ว ล็อกอินเข้ามานะฮะก็จะเจอหน้านี้ฮะเป็นหน้าแรก ก็จะมีปุ่ม play play เอาไว้ก่อนนะ มันเป็นแบบพวกเล่นละ เรามาดูพวกนี้ก็จะมี accomplishment ก็คือเหมือนเอ่อ achievement ว่าเราทำอะไรมาบ้าง มี stat ของเรานะฮะ นี่ฮะพี่แว่น เทพศาสตร์ศูนย์หมดเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ อันนี้มารีวิวกันสดๆ achievement นะฮะ ก็ no achievement นะครับผมไม่ได้ปลดล็อกอะไร leaderboard leaderboard ก็ใครเป็นเป็นเพื่อนของเรานะฮะก็จะโชว์นะฮะนี่มีเคอร์ลอสมีคีลอสดักมาสเตอร์เจ้าของเว็บ เอ็กซ์ จี เอ็น นะ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้เราเล่นกันอยู่เนี่ยฮะอ่าครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว back ไปนะฮะ ส่วน Help and Option ก็นี่ Controller นะครับผมก็ปรับ Dark Mode Ho อะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าใครจะถนัดอะไร Keyboard and Mouse Keyboard Mouse นี่สำคัญที่สุดฮะ หลายๆคนถามหาคอนโซลนะฮะ อันนี้พี่พี่แว่นตั้งไว้เป็นปุ่ม เอฟ สิบสอง เวลากดมามันก็จะขึ้นเลยนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวลองกดให้ดู นี่ฮะ เอฟ สิบสอง ขึ้นเลยนะคอนโซล Game setting นะฮะ ก็ส่วนมากจะอย่าง crosshair นี่ก็ คลาสสิกนะครับผม crosshair ก็เป็นเป้า เป้าใหม่มันจะยังไงไม่รู้นะฮะ ส่วนมากเขาจะเล่นกันคลาสสิกกันนะผม สีเป้าเป็นสีเขียวอะไรแล้วแต่ว่าไปนะฮะ View Mode Position ก็คือไอ ตำแหน่งปืนนะครับผมก็ตั้งเป็นคลาสสิกไว้นะครับผมประมาณนั้น อันนี้คือที่คีรอสบอกเพื่อนมาอีกทีเนาะ แล้วก็ switch weapon on pickup ก็คือเวลาเราเราไม่ไม่ได้มีปืนหลักฮะ เราถือ Desert อยู่เงี้ย แล้วเราไปเหยียบใส่ปืนหลักมันจะไม่เปลี่ยนเป็นปืนหลักให้เลย จะไม่สมมติไปเหยียบใส่ เอ เค อ่ะ ถ้าตั้งไว้ no มันจะไม่เปลี่ยนเป็น เอ เค นะครับผมตั้งเป็น no ไว้ให้คือแบบสมมติเราถือ Desert อยู่เราไปเหยียบได้ เอ เค มา มันก็ยังถือเป็น Desert อยู่นะครับผม อารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวแว่นพูดที่สำคัญสำคัญนะ Video Setting ก็ เนี่ยฮะ แล้วแต่ความแรง ความแรงของเราเลยนะครับผม ความแรงของเครื่องเรา ตอนนี้พี่แว่น อ่า เดี๋ยว Video Setting เราพี่แว่นใช้อ่า เอ็ม เอส ไอ จี ที เจ็ดสิบ อยู่นะ ผมก็ปรับค่อนข้าง ค่อนข้างละเอียด ค่อนข้างสูงนะครับผม โอเค อันนี้เป็นเสียง มีไมค์นะผมมีเซตไมค์ด้วย นี่ฮะเดี๋ยว test ดู low low นี่ low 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 อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ press to use mic นี่ก็ก็คือ push to talk นั่นเอง ใครใช้อ่า TeamSpeak ก็น่าจะรู้ดีนะครับ disable ก็ปิด open microphone ก็คือให้มันดังตลอดเวลาครับผมพูดอะไรก็ได้ยินหมดนะฮะส่วนมากจะใช้ push to talk กันนะครับผมอ่า how to play ไม่ต้องละ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับหน้าตา help and option ส่วน play ก็ง่ายๆนะผม Find a game ก็หาเกมเล่นเลยครับ เป็นออนไลน์นะครับผม Quick Play Browse Community Server หาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะฮะ ก็ ใครมี ไอ พี Server ก็มา add ตรงนี้ได้นะครับผม หรือว่าจะเล่นออฟไลน์กับบอทนะครับผม Weapon อ่า Weapon Course ก็คืออ่าโหมด Training หรือเปล่าอาร์ตใช่ปะ อ่า เป็นโหมด Training นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นในเกมกัน มาหวดกันมาหวดกันมานี่ครับ Browse Community Server นี่กดมาปุ๊บ เลือก latency ให้มันต่ำกว่า ห้าสิบ นะ อย่าเอาอนะ เดี๋ยวไปเจอแบบเซิร์ฟแบบยิงไม่ได้นี่ อย่าหาว่าเขาหาว่าเราไก่ฮ่า ตอนนี้ ตอนนี้ XGN Server Deathmatch Detrain ฮะ Player เต็ม ยี่สิบทับยี่สิบ คลิกขวาเลยฮะ แล้วก็ View Server Info จอยเกมครับ จอยไม่ได้เพราะมันเต็มอยู่ ซ้ายสุดเนี่ย Auto Retry กดแล้วก็เลือก Join Server as soon ก็คือสรุปก็คือมันจะเข้าคิวให้เรา เราไม่ต้องทำอะไรนั่ง อ่ะเนี่ยเห็นปะ แม่พอดีเลย Detrain นะครับผม อันนี้เป็น Info Server ของทาง เอ็กซ์ จี เอ็น นะครับผม เป็น Ranking เข้าไปดูได้ ที่จริงมีเซิร์ฟเวอร์ของทาง เอ่อ G ขับด้วย G กูโนบอันนี้คนคนไทยนะครับ เป็นตำรวจแล้วกัน แล้วแล้วแล้วปืนอ่ะ ปืนอ่ะ ปืน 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 กดหนึ่ง อะไรก็ได้ เอาเอาโอ้ตายอุ้ยภาพสวยมากนะครับผม อันนี้พี่แว่นอัดแฟลชไปด้วยอ่ะลืมลืมคำสั่ง ลืมคำสั่ง กด เอฟ สิบสอง ออกมาครับ อ่า แฟลชนะครับผม ใช่ไหมอ่า อะไรนะที่มันโชว์ อ่ะ net graph net graph นี่หนึ่งดูไว้นะครับ เปิดปุ๊บ มันจะโชว์ค่า เอฟ พี เอส ของเรา ตอนนี้พี่แว่นล็อกไว้ หกสิบ นะครับผม D-Train นะฮะ โอ้ย ต้องตายแล้ว หัวแตกนะฮะ M นี่พี่แว่นถือ เอ็ม โฟร์ อยู่ เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ตายปะตายดิ เห็นตูดไวๆ มองยากนิดนึงนะฮะ <laughs> เขาบอกว่ายิงยิงไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ มันจะยิงแปลกๆ ต้องต้องใช้อ่าปรับกันใหม่นะครับ ตายสิ นี่โดนมีดไป โดนไป สองคนโดนมีดไปแว่นไป เสียใจด้วย ต้องต้องใช้คำว่ายินดีด้วยนะ เออ ใครใครวิ่งไล่ตามหลังพี่แว่นวะ มีไหม ไม่มีนะ นี่วนมาไหนเนี่ย อ่านี่เพื่อนนี่เพื่อน ตายนะฮะ อืมหืมหัวแตกไป นะครับ เฮ้ย อืม นี่เป็น L นะครับผม เอ ดับเบิลยู พี ซี หก อ่าเรียก ซี หก ซี หก โบราณละ <laughs> ตอนนี้เรียก L แล้วกัน เพราะว่าบางทีบางบางภาคปุ่มมันไม่เหมือนกันเนาะ อืม ข้างหลัง อืม หัวแตกครับ หลังหักไปปุ๊บ อืม ไอตัวเนี้ย ภาคนี้เวลาโดนยิงจะไม่ค่อยโดนแบบโดนดึงสักเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งหกนี่จะโดนเหมือนโดนดึงขาไปเลยฮะ แต่ภาคนี้ก็โดนรู้สึกโดนดึงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ไม่มากเท่า โอ้โห นี่ฮะ สเต็ปอ่า สเต็ป sniper นะครับผม ยิงไม่ตายก็เอา Desert ซ้ำนะฮะ นะครับเป็นไงปล่อยให้มันยิงเพื่อนเราตายก่อนนะฮะแล้วก็ ร้อยมัน reload <laughs> มี เอ็ม วี พี ขึ้นด้วยนะครับผม นี่ ไม่ใช่พี่แว่นนะเป็นใครก็ไม่รู้ แหมเมื่อกี้ลองเล่นไป ก็มั่วๆไปถือว่าเป็นครั้งแรกนะอย่างที่แว่นเปิดดู stat พี่แว่นยังศูนย์หมดเลยนะ ก็โดยส่วนตัวคิดว่าเกมนี้มันไม่ไม่ไม่ได้อ้างอิงจาก Counter Strike หนึ่งจุดหก หรือว่า Counter Strike Source เลยครับผมมันเหมือนเป็นอีกเกมหนึ่งเลย ซึ่งต้องปรับทั้งการยิงการเล่นมุมมองอะไรใหม่หมดเลยแต่แต่ถือว่าเล่นแล้วสนุกครับเล่นแล้วสนุก ถามว่า ถ้าให้เหมือนเกมไหน น่าจะเป็นเกมอ่า Left โฟร์ Dead มากกว่านะการยิงมันจะคล้ายๆกับ Left โฟร์ Dead ใครที่เป็นเซียน Left โฟร์ Dead อยู่เนี่ย น่ากลัว <laughs> แต่ก็ไม่แน่ฮะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะฮะผมก็คนคนเล่นก็เริ่มทยอยเข้ามาเล่นกันบ้างแล้วนะครับผมทั้งเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ของทาง eClub Golden Soft เองแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของทาง เอ็กซ์ จี เอ็น นะฮะซึ่ง run บนเซิร์ฟเวอร์ run บนเซิร์ฟเวอร์เดียวกับ FPSThailand เลยเว็บเซิร์ฟเวอร์ FPSThailand ก็อยู่ในเซิร์ฟ เอ็กซ์ จี เอ็น นะฮะถือว่าลื่นพี่แว่นเล่นเนี่ยเน็ตอ่า ping ยี่สิบเองนะครับผม ก็ ที่น่าสนใจ ที่กล่าวถึงก็คือ การแข่งขันระดับระดับ global ของทาง Counter Go กับ Counter Online เนี่ยมันอันไหนมันจะ มันจะดีกว่ากันก็ต้องคอยดูกันต่อไปทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ มวยถูกคู่ว่างั้นเถอะอ๋อเปิดตัวก็ ช่วงช่วงเดียวกันนะครับผมเกมก็ชื่อเดียวกัน แต่คนละแนวอาจจะคนละกลุ่มซะด้วยซ้ำนะครับผมก็คือ Counter หนึ่งหกนี่อาจจะเป็นกลุ่มแบบ ที่เคยเล่นอยู่แล้วเด็กๆหน่อยก็เล่นได้เพราะมีโหมดยิงผียิงอะไรพวกนี้แต่ Counter Go เนี่ย หนึ่งก็คือมันต้องซื้อกล่องนะ ถือว่าเป็นเป็นกำแพงชิ้นใหญ่ของเหล่าเด็กๆเลยนะครับผมไม่มีกล่องก็ต้องใช้อะไรนะบัตรเครดิตนะครับผมในการซื้อโค้ดมาได้นะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นการแข่งขันระดับโลกก็คงมีมาอย่างแน่นอนเพราะทีมใหญ่อย่างที่บอกช่วงต้นคลิปว่ามันทยอยเริ่มมากันแล้วนะครับผม โอเค คงไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้นะผมก็ถือว่าเป็นการแนะนำตัวเกมคร่าวๆให้ชาว FPSThailand ได้ชมกันนะครับผมวันนี้พี่แว่นเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนขอไปยิงกันอีกนิดนึงนะฮะว่าเกมนี้มันจับจุดยิงยังไงถ้าจับจุดยิงได้น่าจะสนุกในการเล่นแบบโหมดแบบ original โหมดที่ว่าเกิดมาแล้วมีตังค์อยู่แปดร้อยอ่ะแล้วก็ต้องคุณต้องคำนวณตังค์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ